สมการรอคอยจริงๆค่ะ คอนเสิร์ตกอล์ฟมั๊ยตุ๊ก2โชว์ผสมพันหา The Comedy Concert เพราะทำเอาผู้ชมทั้งรอยัลพารากอนฮอลล์ทั้งซึ้งทั้งสนุก ทั้งขำกันน้ำตาเล็ด โดยเจ้าของงานอย่างตุ๊กญาณีและกอล์ฟเบญจพล ก็จัดเต็มแบบไม่มีเขาคนป่วยกายและป่วยใจเลยแม้แต่น้อยค่ะขนเพลงฮิตทั้งเชฟบะจำมั่มลมหายใจและเจ้าหญิง แถมด้วยมุกเด็ดมายิงใส่ผู้ชมกันกระจายเลยละค่ะ
ฉันเห็นนะว่าเธอกินเบียร์อยู่
ส่วนแขกรับเชิญแต่ละคนก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ทั้งไก่สมพล อนศรีพันธ์ แต่ที่เด็ดสุดเห็นจะเป็นม้าออนภาที่มาในมาดหนุ่มร็อกผมยาว แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมทิ้งลายแม่เสือสาวค่ะ สลัดผ้าร้องเพลงวาดลวดลายกับแดนเซอร์หนุ่มๆ จนผู้ชมหวาดเสียวไปตามๆกันเลยละค่ะ งานนี้นะคะยังมีพระเอกนางเอกอย่างก้องสหรัฐและแพนเค้กเขมนิจมาร่วมแจมในคอนเสิร์ตด้วย โดยหนุ่มก้องถึงกับบ่นอุบว่าเป็นการโซโล่กีตาร์ที่ยากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา เพราะเหตุผลแบบนี้ล่ะค่ะ จัดเต็มครบรสขนาดนี้ก็ทำเอาผู้ชมมีความสุขยิ้มหน้าบานกลับบ้านไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ